สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูพี่แต้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ท่องกันด้วยนะคะ บ้านน้อยของหนู ผู้คนน่ารัก ทุกคนรู้จักทักทายกันดี มีมิตรมากมาย หลากหลายทุกที่ สุขใจเต็มทีเป็นพี่น้องกัน อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆลองท่องตามคุณครูนะคะ บ้านน้อยของหนู ผู้คนน่ารัก ทุกคนรู้จัก ทักทายกันดี มีมิตรมากมาย หลากหลายทุกที่ สุขใจเต็มที เป็นพี่น้องกัน เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ โอ้ ต้นไม้เยอะแยะเลย เราต้องช่วยกันรดน้ำต้นไม้นะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ บ้านคุณครูมีต้นไม้ดอกไม้สวยงามเต็มไปเลย พื้นที่และบริเวณรอบบ้านมีอะไรบ้างคะ เด็กๆลองช่วยกันดูสิคะ มีรั้วบ้าน มีต้นไม้ดอกไม้ ค่ะ เราต้องช่วยกันดูแลรักษาตกแต่งให้ร่มรื่นนะคะ เอ๊ะ แล้วพื้นที่รอบบ้านของเด็กๆมีอะไรบ้าง อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์มาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์พร้อมๆกันเลยค่ะ บ้าน
House.
ประตู
Door.
หน้าต่าง
Window.
หลังคา
Roof.
สนามหญ้า
Lawn.
ต้นไม้
Tree.
ดอกไม้
Flower.
รั้วบ้าน
Fence.
สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนของเราไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่วันต่อไปนะคะ บ๊ายบาย